ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับผม Next Step TH นะครับหายไปนานนะครับเพราะผมเป็นโรคหัวใจนอน ICU ไปประมาณ 4-5 วันนะครับเกือบตายนะครับ แต่ก็รอดมาได้ไม่รู้เป็นไร วันนี้จะมาเปิดไข่ใหม่นะครับ100 ฟองเท่ากับ 1,000 บาทนะครับวันนี้ก็เติม cash เองนะครับไม่ได้ไปซื้อใครนะครับไม่ได้โปรโมทให้ใครนะครับคลิปนี้ เหลือ 100,000 cash ก็ 1,000 บาท ของรางวัลก็จะมีนี่ปีก Angel Wing นะครับแล้วก็ ผีไฟสวยๆเลย ไม่พูดเยอะไอ้เหี้ยลีลาคนดูไม่ชอบช่องกูแม่งคนจริงแค่นั้นแหละ ไม่พูดเยอะ ไปเลยฟองแรกเบอร์ ขอผีได้ปะล่ะ คนนอนโรงพยาบาลมาเสียเงินไปเยอะเนี่ยช่วยหน่อยได้ปะล่ะ ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า 1,000 บาทเลยนะได้เปล่า ได้เปล่าได้เปล่าอุ้ย อะไรอะถาวรหรือเปล่าวะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ น่าจะถาวร ผี ไปบวก5 ใบเฮีย ทำไมบางคนได้กันแตก10 ใบวะในกลุ่มเหมือนเห็นแวบๆกันแตก10 ใบ เกือบคืนทุนเลยนะกันแตก10 ใบอะ ประมาณ 800-900 เลยนะกันแตก10 ใบ ตอนนี้ก็น่าจะปลดเลเวล35เรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะจุติแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้เวลเพิ่ง on เลยเนี่ย หมอบอกห้ามอยู่หน้าคอมนานนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้นะครับ ไม่ได้ทำของด้วยผมรอพวกผสมใหม่พวกอะไรมาดีกว่าผมไม่รีบทำตอนไปตอนนี้แต่ก็ตก เปลืองเงินเปล่าๆแค่นี้ก็สู้เขาได้ ใครอยาก1-1กับผมก็ทักมาดีแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยไม่พูดเยอะ เดิมพันก็ได้นะรับ ทุกคำท้า โอ้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย25 ฟองแล้ว ต้องย้ายเซิร์ฟอย่าเด้งนะไอ้สัตว์ นี่แล้วก็ต้องเดินแล้วก็เข้าโบ๊ะนี่มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรไม่เชื่อลองดูได้นะครับ สูตรนี้ของจริงอยู่แล้วไม่พูดเยอะหรอก หายไปหลายวันไอ้เหี้ยคนดูคิดถึงหรือเปล่าไม่รู้หรือดีแล้วที่กูไม่อยู่ไอ้เหี้ยเราคนดูรำคาญไงพูดไม่เพราะ แต่ก็มีดราม่ามาเม้นอีกช่องนี้เด็กดูเยอะพูดไม่เพราะพูดไม่เพราะก็ขอโทษนะครับแล้วเป็นควยเลยอะพูดไม่เพราะแล้วเป็นควยเลยอะไอ้เหี้ยก็ไม่ต้องดูเลยสัตว์ไม่ได้ขอให้มึงดูนะไอ้เหี้ย อย่ามาดราม่าไอ้สัตว์พูดไม่เพราะติดเหลืองติดเหลืองแล้วเป็นควยเลยอะกูไม่ได้เงินอยู่แล้วไอ้สัตว์กูทำ YouTube กูเอาความสุขไอ้เหี้ยไม่ได้โปรโมทไม่ได้เงินไม่ได้เหี้ยอะไรทั้งนั้นครับเงินกูเองครับกูทำแต่ละคลิปเนี่ย แต่กูโตโดยตัวเองโดยไม่ต้องใช้แบ็คเย็ดลูโคตรเอาโคตรตึงโคตรอันตราย พูดไปเรื่อยเหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยทำไมในกลุ่มมันได้หน้ากากได้เหี้ยอะไรกันเต็มไปหมดเลยวะ ทุเรศไอ้เหี้ย nerf ตัวกูแน่นอนไอ้สัตว์ โอ้โคตรหน้าหนังไข่หยาบเลยไอ้เหี้ยเอ้า มาละหนึ่งมาละหนึ่งไม่รู้แพงหรือเปล่าไม่รู้ราคานะครับ กูอยากได้ผีไฟ ขอผีไฟได้ปะไอ้เหี้ยตัวเนี้ย พอได้แล้วเราต้องย้ายเซิร์ฟเว้ยมันเป็นสูตร เมื่อกี้ได้ไหนมาวะ บวกอะไร เฮ้ย เอาเรื่องนะ แต่น่าจะถูก เปิดแม่งเลยมาดิ อ๋อของนิกกี้ไอ้เหี้ย โอ้เหี้ย แม่งจะใส่ให้คนดูดูสักหน่อยเหี้ยโคตร shot feel เลยสัตว์ แม่งเอ้ย โอ้ได้ซากผี ของจูแน่นอน บอกเลยของจู ปั๊บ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 เป็นไงจูบอกละ อุเซล่าไอ้เหี้ยเอ้ย เปิดข้างนอกไม่ได้ ไม่เหมือนใครรอบที่แล้ว อยากได้ผีมีคนได้ไปยังวะกูอยากได้คนแรกของเซิร์ฟอะมีคนได้ไปยังไม่รู้อะแต่เซิร์ฟเพิ่งเปิดอะน่าจะยัง อยากได้ผีอยากได้ผีไฟอยากได้ผีไฟอยากได้ผีไฟหรือไม่ก็ปีกเหี้ยเนี่ยปีกแมงปอปีกเหี้ยอะไรไม่รู้อะปีกอะไรก็ได้เอามาเหอะ นี่แมงปอนี่ปีกชมพูนี่ angel ปีก angel กับหัว angel เหรอเอาอะไรก็ได้ angel อะ สานฝันวัยเด็กไอ้เหี้ยตอนเด็กกูไม่เคยฝันว่ากูจะเกลือนะ สานฝันวัยเด็กนี่สานฝันวัยเด็กอย่าไปซีเรียสตอนเด็กกูไม่เคยฝันว่ากูจะเกลือไอ้เหี้ย กูฝันว่ากูจะรวยไอ้เหี้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ มันไม่ได้สานฝันเลยไอ้เหี้ย โอ้ไปบวก5 ใบไอ้เหี้ย กันแตกไม่มาสักใบมันมีจริงหรือเปล่าวะ มีเหรอวะมีไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้อ่ะ โอ้ทุเรศว่ะ แม่งเติมไปต้อง 2,000 เปิด1,000เดียวพอแล้วกู เหลืออีกแสนแคสพอแล้วเฮ้ยได้อะไรมา ไอ้เหี้ยของวันในควยกูมีอยู่แล้ว โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย อือหือ การแตกไม่มาสักใบนี่ขาดทุนเป็นพันเลยนะ โห และไข่เหี้ยนี่มันไม่มีได้เงินด้วยไงมันไม่มีเปิดได้เอ็มด้วยไง มันตีทุนยากนะไข่เนี่ย โหชิบหายแล้วกู น่าจะขาดทุนหลักเท่าไหร่วะ หลายร้อยอะเอาขาดทุนหลายร้อยอยู่อะเอา เดี๋ยวกูเอาไปย่อยแม่งให้หมดของแคสพวกเหี้ยนะไม่เก็บไว้หรอก มันเอาของยูนิคลงได้ยังวะตู้โยกอะ โอ้ยเหี้ย ไปแล้วกูไปรอละกูรอย่อยละ10 ฟองสุดท้ายครับ แต่มันเปิดกันยังไงวะไอ้เหี้ยกันแตกมาอีกแล้ว กูไอ้เหี้ยเกลือสุดแล้วมั้งเนี่ยที่เปิดมาเนี่ยกูนี่เกลือสุดแล้วมั้ง ไอ้เหี้ย โหเงิน1,000 บาทกูขายของทั้งวันไอ้เหี้ย เย็ดเหี้ยเอ้ย ตกงานเหี้ยแล้วกู เอาได้แหวนเว้ย พอไอ้สัตว์ต้องหยุดตัวเองให้อยู่100 ฟองก่อนเปิดเล่นๆไปก่อน เปิดแม่งให้หมดเอาเปิดแม่งให้หมดเอาไอ้เหี้ยกูจะย่อยแม่งให้หมดเลยสัตว์เปิดแม่งให้หมดไอ้เหี้ยมันคุยเลยอะ แหวนนี้ เอ้ย แหวนมีเดียเหรอวะ ทำไม special มันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแคทโลบ้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันโอ้โห กูย่อยไปจะได้เหี้ยอะไรเนี่ยพวกเนี้ย กูย่อยไปกูจะได้อะไรไหมเนี่ย หวยไม่รู้ราคาด้วยไอ้เหี้ย ของมีเดียเนี่ยย่อยแม่งให้หมด โอ้ตังไม่พอไอ้เหี้ยอะไรของกูวะ ไอ้เหี้ยคลิปนี้มีแค่นี้แหละคนดูไอ้เหี้ยน่าเบื่อว่ะเกมโคตรเหี้ยเลยสัตว์ อะไรวะ โอ้ เปิดต่อแม่งเลยเอ้า อีกสักหน่อยเว้ย50 ฟองแม่งเลยเอ้า สัตว์เปิดแม่งเลยเหี้ย150 ฟองทั้งหมดนะครับ ก็1,500 150 ฟองอะ กูทำใจมาแล้วว่ากูต้องเกลือปล่อยแม่ง GM ถ้าไม่ให้กูกูไม่โปรโมทแล้วนะ โอ้ 1,500ขายของทั้งวัน มึงจะให้กูเกิดไวไปถึงไหนวะไอ้เหี้ยเกิดไวมาเยอะเกิน ตัดกะไม่ให้ตายเลยมั้ง ต่อเวลาอีกกูไม่ใช่สาย PVP เด้อ หลังเต่ามาอีกอะ กูไม่มีตังค์ย่อยอยู่ดีวะ30 ฟองสุดท้ายครับ เฮ้ย คุย เหี้ย แม่ง เฮ้ยได้เหี้ยอะไรมาเนี่ย โอ้ทุเรศเปิดแม่งเลยเหี้ย ได้ของอ้วน กี่บาทก็ไม่รู้ราคาเหี้ยทั้งนั้นนะอยากเปิด ทำไมมันได้ปีกกันเวอร์จังวะ กูไม่ได้สักปีกเลยปีกชมพูปีก mango angel ควยส้นตีนเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ โอ้ย ผีไฟมาหน่อยเถอะมันมีจริงหรือเปล่าว่าผีไฟเนี่ย GM โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยเกือบไอ้สัตว์100 กว่าบาทเลยนะเกือบลบ เพื่อนผมเคยแม่งลบไป200 ฟองไอ้สัตว์ โคตรสวย เอาได้แกไอ้เหี้ยหลังคาเหี้ยนั่นน่ะ หลังคาหัว หลังคาควีนอลิซาเบธอะ status มันดีอยู่นะ ของหญิงอ้วนของนิกกี้ไอ้เหี้ยกูจะใส่โชว์คนดูสักหน่อยไอ้เหี้ย จะแอคสาวสักหน่อย ว่าแม่งทุเรศเกินนะเว้ยไอ้เหี้ยกันแตกขึ้นกันบานเลยสัตว์กูไม่ได้สักใบไอ้เหี้ย150ฟอง โคตรควายเลยเหี้ย nerf ตัวกูแน่นอนตั้งแต่ตีบวก10ติดเนี่ย nerf ไอ้เหี้ยยังไงก็ nerf โอ้โหกูสารักเกมนี้แทบเป็นแทบตายนอนอยู่ ICU กูยังนึกถึงแต่เกมนี้ไอ้เหี้ยแต่ทำกับกูได้ลงคอโอเคไม่เป็นไร โอเคโอเคถ้าไม่เพิ่ม rate ให้กูนะ ท้อว่ะคนดูกูท้อว่ะ นี่1,500 บาทขอคืนได้ป่ะวะ refund ได้ป่ะ GM ขอ refund ได้ป่ะขอร้องเถอะ โอ้ DE ไม่พอฮัลโหล เฮ้ย เหี้ย5อันก็ได้ไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วคนดูเหี้ยหงุดหงิดสัตว์